สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดู Toyota Sportlider นะครับ ตามมาเลยครับผม ตัวนี้เป็น ตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ เป็น 3.0 ดีเซล ตัวนี้เป็นปี 42 นะครับ เป็นปีพศ 2542 นะครับผม ใครกำลังตามหานะครับรถ Sportlider นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นคัน 4 wheel นะครับ สภาพสวยๆนะครับผม สีเดิมบางนะครับ หน้าหลังเดิมไม่เคยชนนะครับผม คันนี้สภาพสวยงามจริงครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกตัวรถกันก่อนนะครับผม นะครับแต่กล้องถ่ายนำเลยครับ ผมตามมากันนะครับผมครับ ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ใครอยากได้ที่ว่าสภาพซื้อไปพร้อมใช้งานคุณผู้ชมคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมครับ ถ่ายภาษีด้วยครับผมมาถ่ายภาษีครับ กระจกไม่มีแตกนะครับ กระจกใสนะครับ ปี 65 นะครับ 12 ตุลานะครับผมมาดูครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ถ่ายมุมนี้ครับผมถอยหลังเรื่อยๆครับ ครับผมดูนะครับ ผมรถนะครับ <coughs> สภาพสดใหม่นะครับ ผมภายนอกนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมมาดูในส่วนของตัวถัดไปนะครับ ล้อแม็กอันนี้ได้ล้อแม็กเดิมนะครับ ตามมาดูครับ นะครับผมตัวนี้นะครับได้เป็นยางนะครับ ผมเป็นยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นนะครับ แม็กเดิมฝาครอบมียางปี 21 นะครับผมนะครับ ผมถ่ายเลยครับ ยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นดูดอกยางนะครับยังลึกนะครับ ดูครับ ดอกยางนะครับ ดูความลึกของมันครับ รถสภาพใหม่มากนะครับ คุณผู้ชมครับ นะครับ มาดูคุณผู้ชม มาดูทางนี้ครับ บันไดข้างมีมาให้เพดานด้านบนนะครับคุณผู้ชมไปดูครับ ผมเก็บสีเกือบหมื่นนะครับคันนี้นะครับ เก็บสีประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ผมเก็บตามมุมนี้เก็บท้ายนะครับ เก็บหลายอย่างนะครับ รบกวนขึ้นไปเหยียบตรงนี้ครับ ผมแล้วก็ถ่ายเพดานด้านบนให้เขาดูครับ ครับผมครับ ถ่ายนะครับ ผมให้ดูทั่วทิศเลยครับ ผมนะครับ ดูตามเพดานด้านหน้านะครับ ดูตรงนี้ครับ ครับ ตรงนี้ใหม่ครับ ไม่มีรอยลอกแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมครับ โอเคครับต่อกล้องลงมาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ มาดูภายในกันครับ ไม่อยากพูดถึงภายในครับ แผงประตูสวยงามนะครับ ตัวนี้มีคราบเล็กน้อยนะครับ ตามสภาพเลย กระจกนะครับ ไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 ตัวออโต้ฝั่งคนขับนะครับ เปิดปิดเป็น central lock นะครับ ผม กระจกมองข้างนะครับ พับเก็บ เป็นแบบ manual นะครับ แต่ว่าปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ผม นะครับ ถ่ายตามเบาะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ผมครับ ดูสีสันนะครับ ดูด้านบนเลยครับ ผม โอเคนะครับ เบาะสภาพสวยนะครับ ถ่ายพวงมาลัยคุณผู้ชม สปอร์ตไรเดอร์บางคันนะครับ ลูกค้าคนนี้รักษาดีมากนะครับ ผม ครับ เบาะนะครับ ตึงเปี้ยนะครับ ตามหุ้มหนังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตึงนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มีขาดนะครับ วันนี้สภาพโอเคเลย ตามคอนโซลสวยงามนะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมมาดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับ มาดูตอนที่2กันบ้างนะครับ ถ่ายเลยครับผมดูแผงประตูสวยงามนะครับใช้งานได้ปกติ ถ่ายเบาะเลยครับ มาดูที่เบาะครับ นะครับ เบาะสภาพสวยนะครับผม เบาะสภาพสวยนะครับ โอเคคุณผู้ชมเรียบร้อยนะครับสำหรับมุมนี้ มาดูมุมถัดไปนะครับ โอเคคุณผู้ชม ถ่ายเลยครับถ่ายยางอะไหล่ครับ ดูบริเวณจากมุมนี้ไปสามมุมนั้นนะครับแต่ผมขอปิดประตูก่อนนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมนะครับยางอะไหล่มีให้ฝาครอบมีให้นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติโอเค นะครับมาดูครับ ในส่วนนี้นะครับของตัว Sport Rider นะครับ คุณผู้ชมถ่ายดูครับ ในส่วนนี้นะครับต้องใช้ไม้ค้ำนะครับผมโช้คนะครับใช้งานไม่ได้อันนี้แจ้งตามความเป็นจริงนะครับโช้คนี้เสียนะครับถ้าปล่อยเนี่ยทับแน่นอนนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับคานเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คยังคงอยู่นะครับเสาหลักยังคงเดิมๆนะครับผมนะครับน็อตมีขยับทำสีมานะครับพูดตามรายงานเลยนะครับไล่ดูเลยครับ นะครับผม ให้ดูช้าๆรายละเอียดนะครับ ให้ดูคานครับไล่ลงมาเลยครับห่างๆนิดนึงครับออกห่างนิดนึงโอเคครับไล่ดูเลยครับ นะครับ ให้เห็นทุกรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมครับ ช่องนี้ไม่หมกเม็ดเท่าไหร่นะฮะ นะครับการันตีแน่นอนนะครับรถไม่เคยชนนะครับเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็ปิดท้ายตามปกติไม่มีอะไรให้ในส่วนของตัวล็อกนะครับ นะครับตัวล็อกตรงนี้มีมาให้นะคุณผู้ชมครับเวลาล็อกอย่างนี้นะครับไม่ให้ว่ามันขยับมาดันตรงนี้นะครับ มีมาให้ นะครับ อุปกรณ์อะไรยางอะไหล่นะครับพวกสีคุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บผมเคลียร์ให้เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้มีราคาพิเศษคุณผู้ชมนะครับ โอเค มาดูฝั่งทางนี้คุณผู้ชม โอเคแล้วกล้องถ่ายตามแผงประตูแล้วก็ถ่ายตรงตัวเบาะเลยครับ นี่ครับ ผมไม่อยากจะพูดนะคุณผู้ชมนะครับเบาะตึงฮะเบาะตึงไม่มีคราบดำๆอะไรนะครับเบาะสภาพสวยนะครับ มาดูตามคอนโซลคุณผู้ชม คอนโซลเนี่ยนะครับสวยไม่มีรอยแตกหักรอยร้าว ตรงนี้นะครับแอร์เนี่ยไม่ต้องเอากระดาษไปเสียบอะไรนะครับมันไม่หลวมนะคุณผู้ชมอันนี้คือสภาพแบบแน่นๆตึงๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เปิดมานะครับเอกสารนะ book service นะครับสมุดนะครับคู่มือนะครับยังอยู่นะคุณผู้ชมจะเก่าไปหน่อยนะครับแต่ว่ายังอยู่ตัวหนังสืออ่านได้แน่นอนนะครับ อันนี้ใบอะไร เป็นประกันภัยนะครับเดี๋ยวดูก่อนหมดอายุยังนะครับ 12 ตุลาคุณผู้ชมนะครับ ประกันยังไม่หมด 12 ตุลา65 นะครับ ตัวนี้เดือนกุมภานะครับผมจะเข้ามีนานะครับ ก็อีกหลายเดือนนะคุณผู้ชมนะ ประมาณปลายปีเลยล่ะ นะครับ ประกันมีเล่มพร้อมนะครับ ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอน นะครับ โฟใช้งานได้ปกติรับประกันแน่นอนหักขวาสุดซ้ายสุดไม่มีเสียงดังเอียดอาร์ตแน่นอนนะครับ โอเคคุณผู้ชมนะครับ ฝากตากล้องปิดประตูแล้วก็ไปถ่ายด้านหน้าเลยครับ ครับผม มาดูคุณผู้ชม มาดู ตรงนี้ผมก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับ หาตำหนิยากนะครับ แผงกันความร้อนยังตึงๆนะครับ ตามสภาพความเดิมของมันเลยนะครับ ผมถ่ายตรงหัวน็อตครับ รบกวนถ่ายหัวน็อตครับ นะครับ จับดูนะครับ น็อตอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับน็อตขยับแน่นอนนะครับ จับดูมาสักๆมือนะครับ มันไม่กลมกลืนกับตัวรถนะครับ อันนี้น็อตขยับทำสีมานะครับแต่ตอนนี้เรามาดูว่ารถเคยชนหรือเปล่านะครับ ดูตามเส้นสายคุณผู้ชมครับถ่ายเลยครับ เส้นสายเดิมนะครับ โครงสร้างบอดี้ยังคงความเดิมออกห่างๆเลยครับ นะครับผมโอเค นะครับ สติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศโลโก้นะครับ ผมไล่ถ่ายเลยครับ ตรงนี้นะครับมาถ่ายตรงนี้เลยครับ นะครับ ผมดูน็อตนะครับ นี่ครับผมตัวหนังสือนะครับ ตัว R นะครับ ยังเห็นได้ชัดนะครับ คานเดิมตอนนี้ถ่ายคานคุณผู้ชมนะครับ มาถ่ายคานฝั่งนี้โอเคนะครับ ถ่ายคานเลยครับ คานเดิม ABS มีอยู่ครบนะครับ หมายเลขนะครับ ดูนะครับ ผมดูคานนะครับ รูปทรง นี่คือความเดิมนะครับ สติกเกอร์อะไรยังอยู่นะครับ เป็นธรรมชาติ เบ้าโช้คเดิมนะครับ เครื่องมาถ่ายเครื่องครับ ถ่ายตรงบริเวณนี้ครับ เครื่องไม่มีเยิ้มแน่นอนคุณผู้ชมมาถ่ายมุมนี้ครับ ถ่ายมุมนี้ มุมเฉียงโอเค ตอนนี้เอาตากล้องซูมเข้าไปนิดนึง อยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าเครื่องมันไม่มีเยิ้มน้ำมันซึมอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์มีน้อยมากนะครับ เราเก็บทุกรายละเอียดนะครับผม สติกเกอร์พวกคำเตือนนะครับผมห้ามตรงตัวเปิดวาล์วนะครับ สติกเกอร์มก.สำคัญมาดูเพจคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับเพจนะครับ ดูตัวนี้ปี 99 เครื่องยนต์ 2009 นะครับ นี่ครับผมนะครับปี 42 นะครับ ถ้าจะเป็นพศนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็รบกวนตากล้องถ่ายตรงนี้นะครับ มาถ่ายตรงนี้มุมนี้ครับ ให้เขาเห็นสาดเข้าไปดูนะครับ ว่ามันขึ้นสนิมอะไรหรือเปล่านะครับ เครื่อง 5L ทนแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มาถ่ายตรงกลางครับห่างๆครับ ผมจะให้ฟังเสียงเครื่องสักนิดนึงนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย โอเคนะครับ ก่อนที่จะฟังคุณผู้ชม ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงนี้ดีนะครับ ช่องเรานะครับ อยากให้ฟังเสียงว่าเครื่องที่มันดีๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆนิดนึงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ว่าเครื่องดีๆไม่เคกนะครับ เครื่องแบบว่าแน่นๆนิ่มๆนะครับ ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ ฟังเสียงครับ ฟังได้ครับ โอเคนะครับ เสียงดีนะครับ เสียงนิ่มมากนะครับ โอ้โหเสียงนิ่มอ่ะ พวกสายพานเนี่ยไม่มีหย่อนนะครับ สายพานไม่หย่อน เครื่องไม่มีสนิมนะครับผม สภาพใหม่จริงนะครับ โอเคคุณผู้ชมเรียบร้อยพอฟังครับ นะครับฟังเสียงคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะครับยืนตรงนี้เลยครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Sportlider เป็นตัว 3.0 ดีเซลนะครับ เป็นคัน 4 Wheel Drive นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ได้เป็นปี 2542 นะครับ สภาพสดใหม่ คุณผู้ชมไม่ต้องเก็บงาน ภาษีผมจัดการเรียบร้อย ประกันยังไม่หมดนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ ใครท่านไหนสนใจโทรสอบถามผมมาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ ใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0942742233 นะครับไลอ้อนขอนแก่นนะครับ หรือจะกดด้านล่างใต้คลิปวิดีโอ YouTube ก็ได้นะครับ มีเบอร์โทรให้ มี line มี IG เฟซอะไรมีหมดนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ทีเดียวเจอไลน์ผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ sportlider ใครต้องการผมมีอีกนะครับ ผมมีอยู่ 3 คันตอนนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บงานเก็บรายละเอียดอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ